สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมโจลีที่ช่อง Meta Oppa ครับ ในวันนี้นะครับโจมีเรื่องที่สำคัญมากๆ และเป็นเรื่องที่หลายๆ คนสงสัยและอยากรู้ และต้องการที่จะได้คำยืนยันจากปากของ StepN กันครับ นั่นก็คือเรื่องของการที่คนหนึ่งคนสามารถมี Account มากกว่าหนึ่งได้หรือไม่ ซึ่งใน AMA ล่าสุดนะครับทางยอนเนี่ยซึ่งเป็น ซี อี โอ ของทาง StepN นะครับก็ได้ยืนยันมาแล้วนะครับว่าสามารถทำได้ครับ แต่ในเรื่องของการที่จะนำมาใช้นั้นครับ มันมีกฎเล็กๆอยู่ว่าจะต้องไม่ใช่เป็นการที่เราวิ่งหนึ่งครั้งนะครับ และเอา Account มาเปิดพร้อมกันมากกว่าหนึ่งอันนะฮะ เช่นนะครับ เราวิ่งหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เปิดแล้วก็ถือมือถือสองเครื่อง อันนี้ทำไม่ได้ จะถือว่าเป็นการโกง หนึ่งในตัวของ Account ก็จะไม่ได้รับ GST ครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของการแบนแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่วิ่งนะครับหนึ่งรอบนะฮะหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง Account และพอจบไปนะครับ ก็เปิดมือถือเครื่องนึงแล้วก็วิ่งต่อ อันนี้สามารถทำได้ครับ ซึ่งในตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าจะมาประจวบเหมาะกับวิธีการเพิ่ม GST โดยใช้เทคนิคที่โจเคยบอกไปนะครับ คือ ศูนย์จุดห้าทับสี่ นะฮะ ซึ่งจะเป็นการที่เรานะครับจะสามารถรับ GST ได้เพิ่มขึ้นนะครับ อีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าการที่เราสามารถเปิด Account นะครับ ได้มากกว่าหนึ่ง Account และเราสามารถถูกนำมาใช้อย่างต่อเนื่องได้นะครับ นั่นแปลว่ารองเท้าหนึ่งคู่มีทั้งหมดสอง Energy ถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรวมรองเท้าได้ถึงสามคู่ถึงจะได้ถึงสี่ Energy จริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถแยกได้ถึงสาม Account ก็แสดงว่าเราสามารถที่จะใช้ได้หก Energy นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะมีมากกว่าสามคู่นะครับ อาจจะเป็นห้าคู่ เจ็ดคู่นะครับ แทนที่ว่าจะต้องรอถึงเก้าคู่เพื่อให้ได้เก้า Energy ก็อาจจะสามารถแบ่ง Account ออกมาได้นะครับ อย่างเจ็ดคู่ก็เรียกได้ว่าใช้ไปถึงสิบสี่ Energy กันเลยทีเดียว ก็ต้องบอกว่าแบบนี้ก็รับกันฟินๆเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะมาแตกย่อยนะครับ ในเรื่องของการคำนวณให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเอาเรื่องของการที่สามารถมี Account ได้มากกว่าหนึ่งมาแตกมานะครับ และเปรียบเทียบนะฮะกับการวิ่งหนึ่ง รันนะครับสอง Energy ต่อวัน หรือว่าเป็นสี่ Energy นะครับ และเทียบกับการที่เราแยก Account นะครับ และใช้เป็นการวิ่ง ศูนย์จุดห้าทับสี่ นะครับ ตัวของ GST ที่ได้จะออกมาเป็นอย่างไรครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เอาละครับ และตอนนี้นะครับโจกำลังเปิดให้ดูนะครับ เป็นรองเท้า sneaker ของโจนะครับ ซึ่งเป็นตัวจ็อกเกอร์นะครับ ตัว stat นะฮะ ก็เป็นตัวที่โจอัปเกรดมาแล้วถึงเลเวล สิบเก้า นะครับ ตรงนี้เนี่ยโจจะทำให้เห็นนะครับ ว่าถ้าเกิดโจใช้เป็น Energy Run นะครับ ที่ ศูนย์จุดห้าทับสี่ นะครับ โจจะสามารถได้ GST ต่อวันโดยประมาณค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกจุ จุดสี่ นะฮะ หลังจากลบในเรื่องของค่าซ่อมรองเท้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าโจใช้เป็นลักษณะของการวิ่งนะฮะ เป็นแบบ สอง Energy ต่อเนื่องกันเลยนะครับ โจก็มี record ไว้นะครับ ว่าโจจะได้อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดหก GST ต่อวัน ซึ่ง record ตัวนี้นะครับ โจเก็บเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเอา สอง ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันจะพบได้ว่านะครับ ศูนย์จุดห้า Energy นะครับ ต่อการวิ่ง หนึ่ง ครั้งเนี่ย จะสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้ถึง ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าพอใจมากๆนะครับ และมาดูนะครับตัวอย่างถัดไปนะครับ โจจะมีรองเท้าอีกคู่หนึ่งครับ เป็นตัว Walker นะครับ ซึ่ง Walker ของโจนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่เลเวล สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าโจอ้างอิงตัวยอดตัวนี้จากตัวเลเวล สิบห้า นะฮะ เพราะโจเพิ่งจะมีการ level up มาไม่นานนี้เองนะครับ ซึ่งจากข้อมูลของโจที่โจเก็บไว้นะครับ ก็จะพบได้ว่าถ้าเกิดโจใช้ตัว Walker นะครับ ที่ ศูนย์จุดห้า Energy ต่อการวิ่ง หนึ่ง ครั้งเนี่ย โจจะได้รับ GST ทั้งหมด สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ต่อวันนะครับ หลังจากหักค่าซ่อมรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ และถ้าเกิดว่าโจใช้เป็นการวิ่งต่อเนื่องนะครับ ใช้โหมด สอง Energy ทันทีเลย ตรงนี้เนี่ยจะสามารถรับได้ที่ สิบเอ็ดจุดห้าห้า GST ต่อวันครับ ซึ่งถ้าเกิดเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็จะพบว่านะฮะตัว Walker ถ้าใช้เทคนิค ศูนย์จุดห้า Energy ต่อการวิ่ง หนึ่ง ครั้งนะครับ เมื่อเทียบกับ สอง Energy ต่อการวิ่ง หนึ่ง ครั้ง จะได้รับ GST เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็จะมีสัดส่วนที่ต่างจากตัวของ Jogger ครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ามากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวรองเท้าอีกตัวหนึ่งที่โจเพิ่งจะมิ้นมานะครับ ตัวนี้เนี่ยโจได้อัพไปถึงเลเวล เก้า นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นเลเวลที่หลายๆคนเนี่ยก็มักจะหยุดกันสำหรับใครที่มีรองเท้าหนึ่งคู่ครับ จะเห็นได้ว่านะครับโจได้ทำตารางมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลตัวนี้ใช้เวลาในการเก็บประมาณ เจ็ด วัน ซึ่งถ้าเกิดว่าโจคำนวณจาก ศูนย์จุดห้า Energy ต่อการวิ่ง หนึ่ง ครั้งนะครับ จะพบว่าตัวเลขที่ได้คือ สิบสองจุดแปดเก้า GST ต่อวันครับเมื่อเปรียบเทียบกับการวิ่งโดยใช้เป็นแบบรวดเดียวจบนะฮะ สอง Energy ต่อการวิ่ง หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะได้อยู่ที่ เก้าจุดห้าแปด นะครับ เมื่อนำสองตัวเลขนี้นะครับมาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็จะพบว่าตัวเลขเนี่ยจะได้ประมาณอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดเอา สอง ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็พบได้ว่าถ้าเกิดเราใช้เทคนิค ศูนย์จุดห้า Energy ต่อการวิ่ง หนึ่ง ครั้งเนี่ยเราจะได้ GST นะครับมากกว่าเป็นการวิ่งแบบรวดเดียวจบนะฮะ ถึง สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับในเลเวลที่เป็นรองเท้าของ Jogger เลเวล สิบเก้า นะครับ แต่จำนวนปริมาณของ GST ก็จะได้รับต่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างการใช้รองเท้าแบบคู่เดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครนะฮะที่มีรองเท้ามากกว่า หนึ่ง คู่ หรือว่าปัจจุบันนะครับก็ใช้รองเท้าแบบ สาม คู่รวมกันและได้ สี่ Energy เดี๋ยวโจจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นลักษณะของการรวมรองเท้าใน หนึ่ง Account และเปรียบเทียบกับการแยก Account ตัว GST จะออกมาเป็นอย่างไร ก็เริ่มต้นนะครับโจได้เอาตัวรองเท้าทั้งสามคู่เมื่อสักครู่นี้นะครับได้คำนวณออกมานะฮะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอารองเท้าสามคู่มารวมอยู่ใน Account ตัวเดียวนะครับก็จะได้เป็น สี่ Energy นะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีการเอารองเท้ามารวมกันแล้วนะครับเราจะไม่สามารถใช้เทคนิค ศูนย์จุดห้า Energy ต่อรันได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ที่ ยี่สิบห้าจุดห้าสอง นะครับ GST ต่อ หนึ่ง วันนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการเอาตัวของรองเท้าเนี่ยมากระจายออกให้กับ Account ทั้งหมด สาม Account นะครับและก็วิ่งต่อเนื่องกันโดยรองเท้านะครับจะแบ่งออกเป็น เลเวล สิบเก้า เลเวล สิบห้า และก็ เลเวล เก้า ครับซึ่งถ้าเกิดตรงนี้เราใช้วิธีการวิ่งแบบปกตินะครับก็จะได้อยู่ที่ สามสิบสามจุดแปดเก้า นะครับ GST ต่อวันแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เทคนิค ศูนย์จุดห้า Energy ต่อการวิ่งหนึ่งครั้งเมื่อไหร่นะครับจำนวนตัวเลขนะครับจะเปลี่ยนไปเป็น สี่สิบสามจุดสามหก GST ครับตัวเลข สี่สิบสามจุดสามหก นะครับก็เรียกได้ว่าเกือบจะเป็นสองเท่านะฮะเมื่อเทียบกับการที่เราเอารองเท้าสามคู่รวมกันอยู่ในตัว Account ตัวเดียวกันครับและทีนี้นะครับถ้าเกิดเราเอาตัวเลขตรงนี้นะครับมาคำนวณออกเป็นต่อเดือนนะฮะเรามาดูกันนะครับซึ่งตรงนี้โจจะใช้ราคาของ GST ล่าสุดนะครับที่ สี่ ดอลลาร์นะฮะซึ่งตกจากเมื่อวานนะครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดอยู่ตรงจุดไหนนะครับแต่เอาว่าเราใช้เป็น worst scenario ก่อนนะฮะทีนี้เราจะมาดูกันนะครับอย่างในเคสแรกถ้าเกิดว่าเราเอารองเท้าทั้งสามคู่รวมกันนะครับที่ สี่ Energy นะฮะเราจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับในขณะที่ถ้าเกิดเราแยกออกเป็นสาม Account นะครับและแบ่งเลเวลออกมาเป็น สิบเก้า สิบห้า และ เก้า นะครับและใช้วิธีการวิ่งแบบปกติจะมีรายได้อยู่ต่อเดือนประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับในขณะว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นสาม Account แต่เปลี่ยนมาใช้เป็นเทคนิคนะครับ ศูนย์จุดห้า Energy ต่อการวิ่งหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้ตัวรายได้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมีการสะสมรองเท้าได้ถึงหกคู่นะครับเราก็สามารถที่จะแบ่งออกเป็นสอง Account ได้นะครับผมก็จะทำให้ดูนะฮะว่าถ้าเกิดเรามีหกคู่แล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดดูจากตรงนี้นะครับเรามีหกคู่แบ่งเป็นสอง Account เราจะได้อยู่ที่เดือนละ สองแสนแปดพันสามร้อย บาทนะครับในขณะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยแบ่งตัวรองเท้าหกคู่ให้ออกมาเป็นทั้งหมดหก Account ด้วยกันโดยผมจะใช้วิธีนี้นะครับว่าตัวรองเท้าที่เป็นสองคู่แรกคือสิบเก้ากับสิบห้าเนี่ยเราจะมีอย่างละคู่นะครับและในส่วนของเลเวลเก้านะครับผมถือให้ว่ามีทั้งหมดสี่คู่เลยนะฮะรวมทั้งหมดเราจะใช้ทั้งหมดหก Account นะครับซึ่งหก Account ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้เป็นเทคนิคการวิ่งแบบปกตินะครับก็จะได้รายได้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนในขณะที่ว่าถ้าเกิดเราใช้หก Account และวิ่งแบบเทคนิค ศูนย์จุดห้า Energy นะครับต่อการวิ่งหนึ่งครั้งเราจะได้รายได้นะครับออกมาเป็น สามแส นสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะครับ จะพบได้ว่าการวิ่งแบบ หก Account ต่อเนื่องนะครับ และใช้เป็นเทคนิค ศูนย์จุดห้า Energy ต่อการวิ่ง หนึ่ง ครั้ง และปิดและก็เปิดนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะได้รายได้นะครับ มากกว่าการที่เราจะรวมรองเท้าไว้ สอง Account และ Account ละ สาม คู่นะครับ ตรงนี้จะได้มากกว่าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่ตัวกรณีศึกษานะครับ ซึ่งโจได้คำนวณตัวเลขของโจเองออกมา ให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับ ว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบของการคำนวณในแต่ละแบบ และการจัดรองเท้าให้เข้ากับกฎที่มีการประกาศล่าสุดนะครับ เราสามารถจะได้ benefit จากการที่เอากฎตัวนี้มาใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งทีนี้นะครับในกฎของตัวนี้ก็ต้องบอกว่ายังพูดถึงเรื่องของการที่มี Scholar นะครับ Scholar หมายถึงการที่เราไปจ้างคนอื่นนะฮะช่วยเอารองเท้าของเราเนี่ยไปวิ่งแทน ซึ่งตรงนี้นะครับทางยอนเองก็มีการรับทราบนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันยังไม่มีอัลกอริทึมตัวไหนนะครับที่สามารถตรวจสอบในเรื่องของการส่งมอบรองเท้า หรือว่าการเอาตัว Account ของเรานะครับไปให้คนอื่นช่วยวิ่ง ดังนั้นในเรื่องตรงนี้นะครับตราบใดที่ยังไม่มีอัลกอริทึมใหม่ๆแบบนี้นะครับเรื่องของการที่ หนึ่ง คนจะมี Account มากกว่า หนึ่ง Account และเป็นการที่วิ่งเปิดและปิดเปิดและปิดแบบนี้นะครับก็ยังสามารถทำกันได้อยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งในข้อดีก็ยังมีข้อเสียอยู่นะครับ เพราะว่าการที่เราจะใช้รองเท้าวิ่งแบบนี้นะครับ หนึ่ง Account ต่อ หนึ่ง คู่นะครับ มันก็จะทำให้เราเสียโอกาสในการที่เราจะได้ Loot Box นะครับ หรือ Mystery Box ด้วย แต่ถ้าเกิดหลายๆคนมองว่าในช่วงแรกนะฮะ ถ้าเกิดเรามีแค่เพียง สาม คู่นะครับ โอกาสที่เราจะได้ตัว Mystery Box เรียกว่าแทบจะไม่มีนะฮะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ เราสามารถที่จะเอา สาม คู่ตัวนี้นะฮะ มาแปลงเป็น GST ที่เพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ เพราะกว่าที่เราเนี่ยจะอยู่ในเลเวลและระดับนะครับ ที่เราจะสามารถได้ Mystery Box อย่างง่ายๆเนี่ย ก็คงจะต้องเก็บรองเท้าไปถึง เก้า คู่กันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพักช่วงนะฮะ มิ้นรองเท้านะครับ และสะสมรองเท้าให้มากขึ้น เพื่อทดแทนในเรื่องของ GST ที่มีราคาตกลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาครับและสำหรับวันนี้นะครับโจก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้โจด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งและกด subscribe ให้โจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว และก็อย่าลืมนะฮะโจมีแอบซ่อนตัวของ Activation Code ไว้ในคลิป หนึ่ง รางวัลครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ